ที่สุดของความปังพี่น้องสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพง ใช้คำว่าปังได้เปลืองมากพี่น้อง สำหรับผลงานเพลงยืน1แม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ผลงานเพลงนี้หลายๆคนพี่น้องพากันดันตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะคะ จนมาฮอดมื้อนี้เป็นจั่งใดสำหรับยอดวิวได้ 1,500,000 วิวพี่น้องก็ถือว่าบ่ธรรมดา แล้วก็สำหรับเพลงเพลงนี้ก็ยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงอยู่พี่น้องนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับเพลงเพลงนี้นะคะถือว่าปังกว่านั้นพี่น้อง เป็นหยังวะติ ตอนนี้ได้ติดแฮชแท็กลำดับที่ 24 ของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องสำหรับเพลงยืน1แม่นเขา ยืนเมาแม่นน้อง การที่ว่าจะติดแฮชแท็กลำดับของโลกถือว่าบ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้องนะคะสำหรับเพลงของคนประเทศไทยนี่นะคะการที่ว่าจะติดลำดับของโลกนี่นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แต่ว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเฮาได้เห็นมาแล้วพี่น้องสองผลงานเพลงด้วยกันนะคะผลงานเพลงแรกก็จะเป็นผลงานเพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยพี่น้องสำหรับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยก็ติดลำดับของโลกคือกัน แล้วก็สำหรับเพลงยืน1แม่นเขายืนเมาแม่นน้องก็ติดลำดับที่ 24 ของโลกเหมือนกัน แล้วก็สำหรับผลงานเพลงนี้นะคะก็ยังคงติดหูหลายๆคนพี่น้องจากเวอร์ชันที่บอสโจ ฟีเจอริงกับทางด้านคุณเพชรสหรัฐสำหรับในเวอร์ชันนั้นหลายๆคนก็ติดหูแล้ว แล้วบัดนี้มาในเวอร์ชั่นของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง หลายๆคนว่าแฮ่งติดหูไปก่อนเก่าพี่น้องเป็นหยังวะติสำหรับน้ำเสียงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋ง เรียกได้ว่าเหมาะสมกับเพลงแบบนี้มากๆ คือว่าแนวการร้องของอุ๋งอิ๋งนี่นะคะรู้ได้เลยว่าน้องร้องในลักษณะแบบนี้แล้ว เพราะมากๆพี่น้องนะคะก็ถือว่าบ่ธรรมดานะคะแล้วก็สำหรับผลงานเพลงนี้บ่ว่าสิเป็น MV นะคะหรือว่าสิเป็นศิลปินที่ร้องเองก็ดี ก็คือทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงทำออกมารวมๆแล้วสมบูรณ์แบบมากๆในเพลงเพลงนี้ เต็ม 10ให้เลย100คะแนนพี่น้องนะแล้ววันนี้เป็นจั่งใดแน่พี่น้องนะตอนนี้ก็ติดแฮชแท็ก24 อันดับที่ 24 ของโลกแล้ว แล้วคนก็พากันดีใจพี่น้อง <coughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะสำหรับเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงนะแอดมินได้เห็นทางด้านชาวต่างชาติ หลายคนได้มีการนำเพลงยืน1แม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ไปรีแอคชั่นนะถือว่าบ่ธรรมดานะมากกว่า 8 ช่องแล้วในตอนนี้สำหรับชาวต่างชาติพี่น้องแห่มารีแอคชั่นเพลงยืน1แม่นเขายืนเมาแม่นน้องเฮาก็สิรู้ว่ามีน้อยมากๆพี่น้องสำหรับทางชาวต่างชาติที่ว่าจะมารีแอคชั่นเพลงของคนไทยนะแต่ว่าสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องคือว่าชาวต่างชาติแห่มา แห่มา reaction เพราะอะไรทำไมถึงต้องมา reaction เพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง บ่ต้องสืบพี่น้องเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นสำหรับใครก็ตามที่ว่าทำคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC อุ๋งอิ๋งพร้อมที่จะเข้าไป support พร้อมที่จะเข้าไปผลักดัน เข้าไปปั่นยอดวิวซอยกันพี่น้อง แล้วก็ชาวต่างชาติพอตั้งแต่ได้เห็นถึงยอดวิวที่ว่าพุ่งก็เลยได้มีการแห่มาเฮ็ดข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นหาลางคนเพิ่นก็แอดมินเชื่อว่าเพิ่นก็สิเฮ็ดแล้วยอดวิวหลายเพิ่นก็สิซักชวนคนอื่นมาทำด้วยพี่น้องนะเป็นจั่งใดนะก็ที่ว่าสุดฮอตสุดปังอีหลีนะคะใช้คำว่าปังได้เปลืองมากๆพี่น้องสำหรับเพลงของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะแล้ววันนี้เป็นจั่งใดแน่ว่ากันว่าสำหรับทางด้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะตอนนี้นะหลายๆคนก็สิรู้เรื่องรู้ข่าวแล้วนะคะว่าอุ๋งอิ๋งนะได้ออกมาปกป้องทางด้านแม่น้อยนะคะเมื่อวานที่ผ่านมาน้องได้มีการระบายนะผ่านคลิปในช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะคะตอนนี้สำหรับ FC หลายคนก็พากันส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแล้วก็ครอบครัวให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะสำหรับคนที่เขามาว่าให้มีหลายโพดพี่น้อง มีหลายโพดแต่ว่าแอดมินเชื่อว่าต้องมีคนรักน้องมากกว่าคนที่ไม่ชอบน้องพี่น้องนะนี่หลายๆคนก็ว่าเป็นกำลังใจนะให้สำหรับทีมให้สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งกับครอบครัวให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะอย่าสะไปใส่ใจให้ใส่คำว่าปล่อยผ่านนะคันหาได้ใส่คำว่าปล่อยผ่านแล้วเฮาก็สินี่ล่ะบ่ได้มากังวลบ่ได้มาคิดนำเรื่องแบบนี้นะคะสำหรับเฮาก็ต้องเข้าใจนำนะพี่น้องนะว่าการที่ว่ามีคนมาว่าให้แม่เจ้าของคนเป็นลูกก็ต้องออกมาปกป้องแม่เจ้าของนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเชื่อว่าหลายๆคนก็สิเข้าใจความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างดีนะคะว่าการที่ว่ามีคนมาว่าให้แม่เจ้าของนี่มันรู้สึกเจ็บขนาดไหนนะคะนั่นล่ะพี่น้องเขาต้องเข้าใจสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็นี่ล่ะแอดมินก็ว่าให้ปล่อยผ่านนะคะให้ปล่อยผ่านสำหรับคนที่มาว่าให้นี่เฮาเห็นดูโพดละพี่น้องนะเห็นดูโพดละนะคะแต่ว่าคันเฮาบ่สนใจเลยนะคะมันก็สิผ่านไปได้นะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะแล้ววันนี้มาเรื่องต่อไปพี่น้องนะคะสำหรับทางด้านเสี่ยนนท์เสี่ยบอสโจพี่น้องเมื่อ 14 นาทีที่ผ่านมาเพิ่นได้มีการโพสต์นะเพิ่นโพสต์แล้วก็มีการลงรูปรถนะคะเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดเพิ่นโพสต์ว่าหลังจากรถลำโพงป่วยมา 5 วันวันนี้หายดีแล้วพร้อมทำงานแล้วครับค่ำนี้พบกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะได้ที่บ้านไทรงามตำบลสาวเดี่ยวอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์นี่พี่น้องนะสำหรับ รถนะคะ กะเฮาก็สิทราบนะคะว่ารถเป็นอิหยัง รถที่ว่าขนเครื่องเสียงนี่มันเกิดอะไรขึ้น เสี่ยนนท์ก็ว่านี่ล่ะ หลังจากที่ว่าป่วยไป 5 วันนะ ตอนนี้หายดีแล้วนะคะ ก็เลยได้กลับมาทำงาน ได้กลับมาใช้งานเหมือนเดิมพี่น้องนะคะ ก็ถือว่ามื้อนี้นะคะ มีตั้งแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ก็คือเพลงอุ๋งอิ๋งติดแฮชแท็กลำดับที่ 24 ของโลก แล้วก็ข่าวดีของรถขนเครื่องเสียงของเสี่ยนนท์นะคะ นี่ละก็สำหรับแอดมินได้ยินข่าวดีๆแบบนี้ก็รู้สึกดีใจกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับบ่กี่มื้อที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 26 พี่น้องนะ แอดมินเชื่อว่า FC หลายคนก็พากันดันตั้งแต่วินาทีแรกพู้นละไปนะ สำหรับแอดมินก็ดันตั้งแต่วินาทีแรกคือกันนะคะ ก็ดันซอยน้องนะคะ เปิดเบิ่งตั้งแต่ 9 โมงเช้าพู้นละพี่น้อง เปิดเบิ่งนะ แล้วก็แอดมินก็เชื่อว่าจนมาถึงวันนี้นะคะ สำหรับ FC หลายคนก็ยังคงดันเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมพี่น้องนะ สำหรับเพลงเพลงนี้นะคะ ยืน1แม่นเขายืนเมาแม่นน้องนี่ หลายๆคนว่าเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะที่กินใจมากๆนะคะ แล้วก็บวกกับ MV ทำให้หลายคนถึงกับน้ำตาไหลมาแล้วนะคะ สำหรับเพลงเพลงนี้หลายๆคนก็ว่านี่แหละ ตอนนี้ติดลำดับที่ ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง YouTube ประเทศไทยพี่น้องนะคะ ก็ยังคงติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงอยู่ ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าสำหรับเพลงเพลงนี้จะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงยาวนานกี่วัน สำหรับเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรง 9 วันรวด 9 วันติดพี่น้อง แต่ว่าสำหรับในวันนี้นะคะ มีเพลงที่ว่าถูกปล่อยออกมาก็คือเพลงของทางด้านคุณจินตหรา พูนลาภ ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะว่าเพลงอุ๋งอิ๋งจะไหลลงมาเป็นอันดับที่ 2 หรือไม่พี่น้อง อันนี้เฮาก็ต้องรอเบิ่งนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าสำหรับ FC หลายคนดันเหมือนเดิมพี่น้อง ดันช่วยอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิมนะคะ สำหรับแอดมินก็เป็นกำลังใจให้คือเก่านะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ